สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาที่วัดเขาเจริญสุขตำบลเขาหินซ้อนอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ วันนี้เราจะมาเยี่ยมชมสถานที่ของวัดนะคะ
ครับวันนี้พวกเรามีโอกาสเดินทางมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ ของวัดเขาเจริญสุขนะครับ ท่านผู้ชมติดตามกันให้จบคลิปเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านมา เยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัด สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาอยู่ที่บนดบที่อยู่บริเวณยอดเขาวัดเขาเจริญสุขสำหรับคลิปนี้ติดตามชมกันให้จบคลิป ถูกใจแล้วฝากด้วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา วันนี้อาจารย์หญิงและอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางมา น้อมสักการะบูชาขอพรกับหลวงพ่อใหญ่ เป็นพระพุทธรูป ปางป่าเลไลประดิษฐานอยู่ที่บริเวณบนดบบนยอดเขา เราก็อยากจะขอเชิญชวนเพื่อนและผู้ชม ที่เป็นสายบุญถ้ามีโอกาสก็เดินทางมาร่วมกัน เพราะว่าในขณะนี้ทางวัดกำลังมีการพัฒนาการที่จะพัฒนาบนยอดเขาทำทางรถขึ้นบนยอดเขา แล้วก็จะมีการพัฒนาสร้างโบสถ์ให้แล้วเสร็จ และอีกหลาย ๆ อย่างที่จะต้องทำกันอยู่ เพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์หญิงอาจารย์นัทขอเป็นสะพานบุญ ตรงนี้ก็เป็นพระศิวลีประดิษฐานอยู่ที่วิหารน้อยตรงนี้ เราก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ บริเวณตรงนี้ก็เป็นพระโพธิสัตว์กวนอิม และท้าวมหาพรหมที่อยู่บริเวณบนยอดเขานี้ แล้วก็บริเวณถัดเข้าไปข้างในก็เป็นพระพุทธรูปปางนาคปรก เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆผู้ชมมาน้อมสักการะบูชากัน สำหรับเพื่อนๆและผู้ชมที่ชอบทำบุญตามวัด ชอบท่องเที่ยวตามวัด ถ้ามีโอกาสก็ติดตามพวกเรามา อาจารย์หญิงก็ขอเป็นสะพานบุญนำพาเพื่อนๆและผู้ชม ติดตามรับชมในคลิปนี้ถูกใจแล้ว กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามเข้าไปที่ช่อง Nasiri Temple อย่าลืมนะติดตามเข้าไปที่ช่อง Nasiri Temple และช่วยกันแชร์ออกไปเยอะๆ เพื่อเป็นการเผยแผ่วัดช่วยวัดช่วยพระศาสนา แค่นี้แหละพวกเราก็จะได้บุญกันอย่างมากมายสำหรับวันนี้อาจารย์หญิงก็ขอเป็นสะพานบุญ อาจารย์นัทก็ขอเป็นสะพานบุญ หรือว่าพ่อคมศรีอนันต์นี่ก็เป็นพ่อพระที่ใจบุญดี ใจบุญมากที่สุดเลย ใจบุญดีจริงๆ ชอบช่วยเหลือทางวัด ชอบช่วยเหลือพระพุทธศาสนา อาจารย์หญิงก็ชอบช่วยเหลือพระศาสนาเป็นอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นเราสองคนอาจารย์หญิงและอาจารย์นัทก็จะขอเป็นสะพานบุญพาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัด ไหว้พระทำบุญตามวัด ทำบุญถวายสังฆทาน ทำบุญใช้หนี้สงฆ์ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณวัด ด้านล่าง เรียกว่าที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็เรียกว่าโบสถ์ แล้วก็เป็นหมู่บ้านของพี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณในละแวกวัด บริเวณเขาแห่งนี้ ที่เห็นไปไกลๆก็เป็นถนนรถที่จะวิ่งเดินทางไปอำเภอพนมสารคามฉะเชิงเทราแล้วก็จะไปออกทาง อำเภอสนามชัยเขตทางเกตเวย์ถนนสาย 331 เพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์หญิงและอาจารย์นัทขอเป็นสะพานบุญที่เห็นนี้ก็คือบริเวณเขาหน้ามอดที่อยู่บริเวณหลังวัดเพราะว่าสถานที่ตรงนี้เป็นเขาลูกเล็กๆ2ลูกอยู่ติดกัน สำหรับช่วงนี้เรามาน้อมสักการะบูชาขอพรกับหลวงพ่อใหญ่เป็นพระพุทธรูปปางป่าเลไลซึ่งประดิษฐานอยู่ ในบนดบบนยอดเขาแห่งนี้บนดบนี้ก็มีมานานมากเลย เราก็จะขอนำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ช่วยวัดช่วยดูแลบำรุงรักษาพระศาสนาของเรานี้ให้ยืนยาวสืบต่อไป ก็ติดตามกันให้จบคลิปถูกใจแล้วฝากด้วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราจะนำเสนอกับ เกี่ยวกับสถานที่ของวัดของสถานที่ของวัดต่างๆวัดเล็กวัดใหญ่วัดเจริญหรือไม่เจริญไม่สำคัญเราทำเพื่อพระศาสนามิฉะนั้นอาจารย์หญิงและอาจารย์นัทหรือว่า พ่อนัทเราจะร่วมมือกันช่วยกันสร้างบุญสร้างกุศลไปด้วยกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆและผู้ชมที่ติดตามอยู่ในขณะนี้ก็ถ้าถูกใจแล้วฝากด้วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ คำว่า อาจารย์นัทหรือว่าพ่อนัทนี้ก็คือหมายความว่าบรรดาลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์นัทของอาจารย์หญิงเนี่ยจะเรียกว่า แม่หญิงบางคนจะเรียกว่าอาจารย์หญิงและก็ส่วนพ่อนัทนี่ก็บางคนจะเรียกว่าพ่อนัทบางคนจะเรียกว่าอาจารย์นัทก็เลยเป็นที่มาของการที่เรียกว่าพ่อนัท เพราะฉะนั้น อะไรก็ช่างเราก็จะนำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่สถานที่ของวัดช่วยวัดช่วยพระศาสนาของเรานี้ให้มีความเจริญยั่งยืนและสืบต่อไปถึงภายหน้า เพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาน้อมสักการะบูชาขอพรกับหลวงพ่อใหญ่ที่ประดิษฐานอยู่บนมณฑปบนยอดเขาแห่งนี้เวลามาสักการะบูชากราบไหว้ก็จุดธูป16 ดอกเพื่อเป็นการขอพรกับองค์หลวงพ่อ ซึ่งมีประวัติความเป็นมาอย่างมากมายกับสถานที่ตรงนี้แต่วันนี้เราก็จะบอกเพียงคร่าวๆว่าหลวงพ่อใหญ่ที่ประดิษฐานอยู่บนยอดเขาแห่งนี้มีความศักดิ์สิทธิ์บนบานศาลกล่าวอะไรก็สำเร็จใครมีทุกข์มีร้อนใครมีโศกโรคภัยต่างๆทั้งหมดก็มาบนบานศาลกล่าวมักจะสำเร็จจริงๆใช้ธูป16 ดอก บริเวณบานประตูนี้ก็เป็นรูปเทวดานะครับแล้วก็ บริเวณด้านฝาผนังด้านบนก็เป็นภาพเขียนเป็นภาพจิตรกรรมเป็นภาพเก่าแก่ สำหรับวันนี้อาจารย์หญิงอาจารย์นัทก็พาผู้ชมและเพื่อนๆมาน้อมสักการะบูชาขอพรหลวงพ่อใหญ่อยู่บนยอดเขา ก็เดี๋ยวช่วงท้ายๆรายการเราจะลงไปชั้นล่างกันแล้วก็จะไปน้อมสักการะบูชาขอพรกับพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่วิหารชั้นล่างแล้วต่อจากนั้นเราก็จะหมดเวลากันลงไปเราจะอยู่ด้วยกันโดยประมาณ10 กว่านาทีสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นบริเวณหน้ามณฑป เป็นป่าธรรมชาติสวยงามมากเลย บริเวณป่าธรรมชาตินี้ก็ อยู่บริเวณบนยอดเขาโดยรอบมีต้นไม้ทั้งเล็กทั้งใหญ่เขียวชอุ่ม งดงามอย่างมากๆบรรยากาศร่มเย็นจริงๆสำหรับช่วงนี้ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาขึ้นมาบนเขามาน้อมสักการะบูชาขอพรกับหลวงพ่อใหญ่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานอยู่บนนี้ แต่ละวันแต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนเริ่มทยอยกันเข้ามาแล้วหลังจากที่วัดนี้เกือบจะเป็นวัดร้าง เกือบไปแล้วที่จะเป็นวัดร้างแต่ก็โชคดี ที่ยังมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อและพระคุณเจ้า เข้ามาดูแลปฏิสังขรณ์ใหม่ทันเวลาพอดีมิฉะนั้น วัดและพระศาสนาพุทธของเรานี้จะไม่มีวันเสื่อมคลาย จะคงอยู่ คู่กับพี่น้องสาธุชนคนไทยตลอดไป ด้วยการที่เข้าวัดสร้างบุญทำกุศล ถ้ามีเวลาแล้วอย่าลืมนะมาเที่ยวกัน ที่วัดเขาเจริญสุข ตำบลเขาหินซ้อนอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราตรงนี้ก็เป็นบันไดทางลงก็มีพญานาคสองตนทอดหางขึ้นไปครึ่งทางของขึ้นเขา แต่ก็ยังสร้างไม่เสร็จ มิฉะนั้นวันนี้อาจารย์หญิงและอาจารย์นัทก็ขอเป็นสะพานบุญเผยแผ่วัดช่วยพระศาสนาออกสู่สายตาเพื่อนๆและผู้ชมใครที่ชอบทำบุญตามวัดถ้ามีโอกาสก็ติดตามพวกเรามา ก็เป็นองค์พญานาคราชสีเหลืองทอง แล้วก็องค์ดำที่อยู่บริเวณตรงนี้เราก็ขอนำเสนอ เป็นการเผยแผ่ช่วยวัดช่วยพระศาสนาตรงนี้ก็เป็นบริเวณบันไดทางขึ้นก็มีองค์พญานาคสองตนหรือว่าสององค์ที่อยู่บริเวณตรงนี้แต่ก็ ยังสร้างไม่แล้วเสร็จท่อนท้ายหรือว่าท่อนหางนะก็เราก็อยากจะขอเชิญชวนเพื่อนๆและผู้ชมใครที่มีโอกาสก็เดินทางกันมาทำบุญกัน ตรงนี้ก็เป็น บริเวณสถานที่ของวัดชั้นล่างเราก็มาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าพระพุทธรูปปางป่าเลไลก็พาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมกันมาเรื่อยๆก็เหลือเวลาไม่นานแล้วเดี๋ยวเราก็จะลาผ่าจากกันไป แต่ตอนนี้ยังไม่หมดเวลาติดตามกันไปเรื่อยๆก่อน แต่ก็มาถึงช่วงท้ายรายการเข้ามาทุกขณะแล้วตอนนี้เราก็มาน้อมสักการะบูชาขอพรกับพระพุทธองค์องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหลวงพ่อพระพุทธชินราชที่ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณวิหาร ในวัดชั้นล่าง ก็ตั้งจิตอธิษฐานขอพรกันได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ เราก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่วัดเขาเจริญสุข เพื่อเป็นการขอเชิญชวนท่านสาธุชนที่กำลังติดตามคลิปนี้อยู่ถ้ามีเวลาและมีโอกาสเดินทางผ่านมาทางถนนสาย 304 ใกล้ๆกับทางแยกสระแก้วตัดใหม่ ก็ขอเชิญนะครับเดินทางเข้ามาในวัดวัดเขาเจริญสุข มาทำบุญสร้างวัดมาทำบุญบำรุงวัดบำรุงพระศาสนากัน ใครต้องการอยากเป็นเจ้าภาพสร้างโบสถ์หรือใครต้องการอยากเป็นเจ้าภาพสร้างบันไดขึ้นเขา หรือใครต้องการอยากเป็นเจ้าภาพสร้างองค์พระหน้าตักโดยประมาณ 9 เมตร ก็ขอเชิญนะครับถ้ามีโอกาสเรามาร่วมสร้างบุญกันเพราะว่าในโอกาสต่อไปวัดเขาเจริญสุขแห่งนี้จะมีการสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่บนยอดเขา แล้วก็ ทำทางรถยนต์ขึ้นบนยอดเขาเราก็ขอเชิญชวนท่านผู้ใจบุญที่มีศรัทธาแรงหรือว่ามีกำลังทรัพย์อย่างหนาแน่นก็ขอเชิญนะครับเดินทางมาร่วมทำบุญกับทางวัดมากันได้ทุกวันเพื่อเป็นการเผยแผ่วัดออกไปให้กับเพื่อนๆและผู้ชมได้ดูกันในครั้งนี้อย่างน้อยๆคลิปนี้เราคิดว่าสาระดีๆมีประโยชน์อยู่ในคลิปนี้ ก็คงจะ ถูกใจกันไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆและผู้ชมนะครับ สำหรับวันนี้อาจารย์หญิงและอาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ตรงนี้ก็เป็นป่าธรรมชาติ ที่อยู่บนยอดเขาจุดชมวิว เพื่อนๆและผู้ชมเห็นไหมครับว่าถนนรถที่วิ่งอยู่ในขณะนี้ก็มีรถยนต์วิ่งกันเป็นแถวที่อยู่บริเวณจาก ตลาดหินซ้อนมาถึงที่นี่ บริเวณสถานที่ตรงนี้ก็มีหมู่บ้านพี่น้องประชาชนอย่างเนืองแน่นแล้วก็สถานที่ของวัดก็อยู่ติดกับหมู่บ้านของพี่น้องประชาชน ก็อยู่กับใกล้ก็อยู่ใกล้กับถนนไม่ไกลจากถนนเลย เราก็ขอเป็นสะพานบุญให้กับเพื่อนๆและผู้ชมได้ดูได้ชมตรงนี้ก็เป็นเขาหน้ามอดที่เห็นนี่ก็เรียกว่าเขาหน้ามอดนะที่อยู่ติดกับเขาเจริญสุขแห่งนี้ ก็อยู่บริเวณด้านหลังวัดออกไปก็อยู่ติดกัน สำหรับเขาแห่งนี้ก็มีลิงโดยประมาณ 150-60 ตัว ก็อยากจะขอเชิญชวนเพื่อนๆและท่านผู้ชมใครที่มีจิตศรัทธาอยากจะนำอาหารมาเลี้ยงลิงก็นำมาได้ทุกวันเลย ทางวัดก็จะมีสถานที่ไว้ให้เลี้ยง ได้อย่างสะดวกสบาย สำหรับช่วงนี้ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว
ช่วงนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ก็จะลาจากไปช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งตามให้พวกเราด้วยนะคะเพิ่มกำลังใจค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ